สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับ รายการการเมืองเรื่องน่ารู้ประจำที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เดือนสุดท้ายของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ แล้วก็เป็นเดือนที่ มีความสำคัญต่อระบอบประชาธิปไตย นะครับ ถ้าเผื่อในเชิงของประวัติศาสตร์ทางการเมือง วันที่ สิบ ธันวาคม คือวันที่เป็นวันรัฐธรรมนูญ หรือวันที่เป็นการพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับถาวร ฉบับแรกของประเทศไทย แต่ในเชิงการเมืองปัจจุบันนี้ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ การเมืองก็น่าจะมีทิศทางชัดเจน โดยเฉพาะการประกาศ ปลดล็อกทางการเมืองของคสช.ที่จะให้พรรคการเมืองต่างๆ ที่เริ่มที่จะ มี จุดนิ่ง จุดนิ่งที่นี้ก็คือว่าการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงพรรคมันก็เริ่มสงบลงแล้วนะครับ คราวนี้ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่ามีประเด็นทางการเมืองที่น่าสนใจ แล้วก็มันจะมองถึง อนาคตทางการเมือง ที่จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็หลังการเลือกตั้งอยู่หลายประการด้วยกัน แน่นอนว่าอันแรกเลยนั้น ก็คือเมื่อ สัก สองสาม วันก่อนที่ผ่านมาช่วงปลายเดือน มันก็มีเรื่องที่ฮือฮาการเกี่ยวเรื่องของการทำสำรวจประชามติ เกี่ยวเรื่องความนิยมชมชอบ ของผู้นำทางการเมือง หรืออาจจะอาจจะ เลยเถิดไปถึงพรรคการเมืองด้วยอะไรก็แล้วแต่ ของ เอ่อมหาวิทยาลัยรังสิต โดยท่านอาจารย์สังศิต พิริยะรังสรรค์ ซึ่งเป็นคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมของมหาวิทยาลัยรังสิต ที่ผลการสำรวจนั้นออกมาหัก แนวทางการสำรวจของนิด้าโพลเกี่ยวเรื่องของความนิยมชมชอบนะครับ ตัวว่าจะหักกันล้างกันอย่างไรในเชิงวิชาการนั้น ผมคิดว่าแต่ละสำนักเขาก็มีข้ออ้างกันเกี่ยวเรื่องของ ตัวอย่างการสำรวจ ความถี่การสำรวจ การครอบคลุมพื้นที่การสำรวจ อันนั้นก็ไปถกเถียงกันในเชิงวิชาการ แต่นัยยะนั้นเนี่ยของท่านอาจารย์สังศิต พิริยะรังสรรค์ มันก็มี มีข้อวิพากษ์จากกลุ่มที่ไม่ค่อยจะเห็นด้วย โยงไปว่าอาจารย์รังสิตนั้นมีวาระซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่า เป็นฝ่ายที่อิงอยู่กับคสช.หรือเปล่านะครับ หรือว่าไปอิงอยู่กับประโยชน์ทางการเมืองของกลุ่มที่ตัวเองนิยมชมชอบหรือเปล่า อันนี้ถ้าเผื่อ มองในเชิงของความเป็นนักวิชาการมืออาชีพ เท่าที่ผมเคยรู้จักกับอาจารย์สังศิตมาก่อน หรือว่าเคยทำงานทางวิชาการร่วมกันมาก่อน ผมคิดว่าพอพูดในเชิงของวิชาการแล้วเนี่ย อาจารย์สังศิต พิริยะรังสรรค์ก็เป็นนักวิชาการคนหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะ ยึดถือต่อหลักการทางวิชาการอยู่พอสมควรนะครับว่าหลักการทางวิชาการเป็นอย่างไรก็จะยึดถือตามนั้น เพราะฉะนั้นผมเองโดยส่วนตัวลึกๆแล้วก็ไม่เชื่อหรอกครับว่า ท่านอาจารย์สังศิตนั้นจะ ทำโพลเพื่อที่จะไปเฉลี่ยใครหรือไปตอบสนองใคร แต่ว่าการทำโพลการสำรวจเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่ามันก็มีจุดที่แตกต่างกันเกี่ยวกับ คำตอบที่ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งคำถามอย่างไร ในห้วงระยะเวลาอย่างไร นะครับแล้วก็เราสุ่มตัวอย่าง ประชากรที่เราจะทำการสำรวจด้วยวิธีไหน นะครับซึ่งตรงนี้คนที่เป็นนักวิชาการโดยมืออาชีพและเคยผ่านการสำรวจประชามติมาแล้วนั้นสามารถตอบได้นะครับ แต่ว่าในในเชิงเหตุและเชิงผลเนี่ย ผมคิดว่าตัว ตัวผลการสำรวจที่น่าสนใจก็คือว่า ท่านอาจารย์สังศิตนั้นทำการสำรวจมาทั้งหมดสี่ครั้ง นะครับ แล้วก็บอกว่า ในแต่ละครั้งนั้นประชากร กระจายลงไปในสามร้อยห้าสิบเขตเลือกตั้งนะครับแต่ละครั้งนั้นก็ ประมาณ แปดพัน ตัวอย่างอันนี้ก็หมายความว่าผลการสำรวจนั้น ในสามร้อยห้าสิบเขตแต่สามร้อยห้าสิบเขตเนี้ย น่าจะอิงเขตการเลือกตั้งเก่านะครับในอิงเขตการเลือกตั้งเก่ามากกว่าเขตการเลือกตั้งใหม่ เพราะเขตการเลือกตั้งใหม่เพิ่งประกาศไปเมื่อ เมื่อวันที่เอ่อเมื่อวันที่ยี่สิบเก้านั่นเองนะครับแต่การสำรวจมันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแต่เรามาดูผลสำรวจโดยคร่าวๆสำรวจครั้งแรกเมื่อหนึ่งพฤษภา นะครับที่ผ่านมา ปรากฏว่าคะแนนนิยม พลเอกประยุทธ์นั้น อันดับหนึ่ง ยี่สิบเก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับสองคือคุณหญิงสุดารัตน์ ยี่สิบหกจุดสองสี่ ส่วนอันดับสามนั้นก็คือคุณอภิสิทธิ์ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสี่ นะครับครั้งที่สอง ในเดือนต่อมาคือ สิบสาม มิถุนายน ปรากฏว่า อันดับหนึ่งเป็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะร้อยละสิบเก้าจุดสามสี่ อันดับสองเป็นพลเอกประยุทธ์ สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง และอันดับสามคุณหญิงสุดารัตน์ แปดจุดเก้าสาม สำรวจครั้งที่สามเมื่อ สิบห้า ตุลาคม หกหนึ่ง นะครับคือสำรวจนี้สำรวจในแง่ที่ว่าอยากให้ใครเป็นนายกนะ จากการสามร้อยห้าสิบเขตบอกว่าพลเอกประยุทธ์นั้นมาอันดับหนึ่ง ร้อยสิบเก้าจุดหกสอง นายอภิสิทธิ์ สิบหกจุดเก้าหนึ่ง อันดับสองแล้วก็คุณหญิงสุดารัตน์ สิบหกจุดสี่สาม นะครับแล้วก็มาสำรวจครั้งสุดท้ายเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปี หกหนึ่ง นะครับเมื่อเมื่อเมื่อประมาณสักช่วงปลายปลายเดือน ที่แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์มาอันดับหนึ่งครับร้อยละยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หกหนีโด่งไปเลยฮะหนีโด่งคนอื่นไปทั้งหมดอันดับสองเป็นคุณหญิงสุดารัตน์ร้อยละสิบแปดจุดหนึ่งหกและอันดับสามเป็นคุณอภิสิทธิ์ร้อยละสิบห้าจุดห้าห้า นอกนั้นก็เป็นเป็นคุณธนาธรคุณอนุทินอะไรต่างๆนานาเล็กๆน้อยๆผลการสำรวจเหล่านี้เนี่ย อาจารย์สังศิตสรุปว่า นะครับสรุปว่าจากผลการสำรวจที่ผ่านมานะฮะ พรรคไทยรักไทยของ คุณทักษิณนั้นเนี่ย อาจารย์สังศิตบอกกำลังถึงจุด ต่ำ ตกต่ำลง นะครับ แล้วก็วิเคราะห์ในเชิงวิชาการออกมาว่า เหตุผลในการตกต่ำของพรรค เพื่อไทย มีอยู่สี่ประการด้วยกัน อันนี้เป็นเหตุผลในเชิงวิชาการที่วิเคราะห์กันแล้วถ้าเราฟังดูแล้วก็ก็รับฟังได้แต่จะใช่เหตุผลที่ถูกใจถูกต้องหรือไม่อย่างไรนั้นเนี่ย มันก็ต้องมานั่งถกเถียงกันในเชิงรายละเอียด เหตุผลอันที่หนึ่งอาจารย์สังศิตบอกว่า พรรคไทยรักไทย นะครับชื่อแรกเลยคือพรรคไทยรักไทยที่เริ่มก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย มีคนที่เข้าร่วมทำงานนั้น มีกลุ่ม เอ็น จี โอ ที่สัมผัสกับพื้นที่ที่มีประสบการณ์สูงแล้วทำงานกับประชาชนระดับล่างทั่วประเทศ เข้ามาร่วมงาน แล้วกลุ่ม เอ็น จี โอ กลุ่มเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย ก็ร่วมกันผลิตนโยบาย นะครับสร้างนโยบายและกลายเป็นวาทกรรมทางนโยบายที่โด่งดังมากและไปกระแทกใจของประชาชนระดับรากหญ้าอยู่สองเรื่องด้วยกัน นั่นก็คือนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคและนโยบายกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งไอ้นโยบายอันเนี้ย ทำให้พรรคไทยรักไทยในยุคนั้น <coughs> โด่งดังขึ้นมาแล้วก็สามารถเอาชนะพรรคการเมืองทุกพรรคมานับตั้งแต่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่ปัจจุบันนี้ กลุ่ม เอ็น จี โอ หรือกลุ่มที่ สัมผัสรากหญ้ากับประชาชนเนี่ยออกจากพรรคเพื่อไทย นะครับ อาจจะไปอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับพรรคเพื่อไทย หรืออาจจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยอีกแล้ว นี่คือประเด็นแรก ประเด็นที่สองอาจารย์สังศิตบอกว่า พรรคไทยรักไทยหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ย ใช้สร้างนวัตกรรม ทางการหาเสียง โดยนำเอาโซเชียลมีเดีย ไม่เป็น Facebook Twitter Instagram และ ไลน์ มาสื่อสารกับประชาชน มันนั่นก็คือว่า ยุคนั้นพรรคไทยรักไทยหรือว่าพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันนั้น ใช้ระบบการสื่อสารที่ก้าวหน้ากว่าทันสมัยกว่าทุกพรรคการเมืองในเวลานั้น และระบบการสื่อสารแบบนี้สามารถเอาชนะพรรคคู่แข่งได้ แต่ในเวลานี้ โซเชียลมีเดียหรือระบบการสื่อสารที่ทันสมัยนั้น ทุกพรรคการเมือง มีเครื่องมือนี้ นะครับถึงขนาดที่ว่าคนที่เป็นเจ้าเจ้าพ่อสื่อออนไลน์ นะครับหรือเป็นเจ้าแม่สื่อออนไลน์ก็หันมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคของพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นใหม่ๆที่ไม่ใช่พรรคไทยและพรรคเพื่อไทยสื่อเปิดกว้างมากขึ้นโดยเฉพาะสื่อดิจิทัล และช่องทางในการรับสื่อมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก อันนี้ก็เป็นตัวแปรตัวที่สอง ตัวแปรตัวที่สามครับท่านอาจารย์สังศิตบอกว่า พรรคไทยรักไทยหรือพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันนี้เริ่มแรกเนี่ย มีนักวิชาการ นักคิดนักยุทธศาสตร์ นะครับไปนั่งทำงานให้เหมือนกับที่ทำการพรรคที่เป็นตึกเป็นออฟฟิศทำงานของของตระกูลชินวัตรหรือของพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับ มีการว่าจ้าง นักวิชาการนักคิดนักยุทธศาสตร์ไปนั่งทำงานให้เงินเดือนเดือนหลายแสนครับ ไปนั่งทำงานคิดค้นนโยบาย ให้ข้อข้อคิดในเชิงนโยบายใหม่ๆ แล้วก็ท้าทายต่อพรรคการเมืองเดิมๆและทำให้การขับเคลื่อนนโยบายนั้น มันออกมาชัดเจน มีความเด่นชัด แต่ปัจจุบันนี้ พรรคเพื่อไทย ขาดบุคลากรเหล่านี้ ก็ทำให้ณเวลานี้อันนี้อาจารย์สังศิตวิเคราะห์นะครับ ทำให้ณเวลานี้เนี่ย พรรค ขาดความสามารถในการสร้างนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นนโยบายการเงินการคลังนะครับที่เป็นประโยชน์แก่คนส่วนใหญ่ในสังคม นะฮะนโยบาย แรงงานขั้นต่ำ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน นโยบายจำนำข้าว นะครับ แต่ว่านโยบายที่เคยสร้างผลชื่อเสียงโด่งดังมานั้นเนี่ย เมื่อมีการปฏิบัติต่อมามันก็ก่อให้เกิดปัญหาและทำให้คนเกิดข้อกังขาเกี่ยวเรื่องการทุจริตนะครับคนชั้นกลางที่เคยนิยมชมชอบเองส่วนหนึ่งก็หมดความเชื่อถือต่อพรรคไป อันนี้เป็นมุมมองของอาจารย์สังศิตนะครับ ประการที่สี่ฮะ อันนี้สำคัญ ท่านอาจารย์สังศิตบอกว่า พรรคเพื่อไทยในเวลานี้เนี่ย ขาดผู้นำ ที่มีบารมี นะครับ แล้วก็มีภาวะผู้นำที่สูงพอที่จะรวบรวมสมาชิก ให้เป็นอันหนึ่งเดียวกันได้ภายในกลุ่มที่สนับสนุน เรื่องเรื่องผู้นำเนี่ยน่าสนใจ นะครับถ้าเผื่อลองไปดู ลักษณะของผู้นำ นะครับลักษณะของผู้นำที่ ที่ผมเอาดึงข้อมูลมาจากท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรีพงษ์พิษ นะครับที่ท่านได้สรุปลักษณะของผู้นำ นะครับซึ่งสรุปมาจาก วิทยาพล ดุษฎีบัณฑิตระดับปริญญาเอกของนักศึกษาของ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด นะครับที่เขาคิดว่าผู้นำ แนวคิด แบบ ตะวันออกนะฮะแนวคิดแบบตะวันออกก็คือผู้นำในในโซนทางด้านเอเชียเนี่ยแหละ ที่มีผู้นำอยู่ห้าระดับ นะลองดูซิครับว่าในผู้นำแบบห้าระดับนั้นเนี่ยในข้อที่สี่ที่อาจารย์สังศิตบอกว่า พรรคเพื่อไทยมันขาดผู้นำระดับแบบนี้จริงไหม ผู้นำระดับล่างสุดเลย ที่เป็นผู้นำแต่แนวคิดแบบตะวันตะวันออกเนี่ยนะครับ ก็คือผู้นำที่ เรียกว่าเป็นผู้นำที่เก่งฉลาด ผู้นำที่เก่งฉลาดก็คือเป็นผู้นำที่มี หัวฉลาดเฉลียวฉลาดมีไหวพริบรู้เท่าทันคน มียุทธวิธี มีกลยุทธ์ที่แหลมคม มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเป็นผู้นำที่ลูกทีมนั้นมั่นใจว่าจะพาทีมทางการเมืองไปตลอดรอดฝั่ง นี่แต่ว่านี่ระดับล่างสุดนะ ส่วนระดับที่สอง เป็นผู้นำที่มีปัญญา ผู้นำในลักษณะนี้เก่งฉลาด มีประสบการณ์ชีวิต มีบทเรียนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก ต้องผ่านการทำงานมาอย่างโชคโชน นะครับ ผู้นำเหล่านี้จะเข้าใจ เรื่องของกาละ เทศะ เป็นเรื่องของ ความหนักเบา นะครับของการทำงานของการเสนอความเห็น เป็นผู้นำที่รู้ว่าอะไรที่ควรจะเร่ง รีบทำ อะไรที่ควรจะรอไว้ก่อน เป็นผู้นำที่สามารถที่จะแยกประเด็นว่าอะไรคือประเด็นสำคัญ มากอะไรคือประเด็นสำคัญน้อย และผู้นำลักษณะเช่นนี้เนี่ยผู้นำที่มีปัญญาระดับที่สองเนี่ย จะสร้างความมั่นใจได้ มากจากลักษณะการทำงานไม่บุ่มบาม ไม่หุนหันพลันแล่น วิธีการแก้ไขปัญหาจะนุ่มนวล ยืดหยุ่น และสอดรับกับสถานการณ์ ลดความเสี่ยงที่จะต้องเจอกับภาวะวิกฤตหรือภาวะการเผชิญหน้า โดยไม่จำเป็น นี่คือผู้นำแบบตะวันออกระดับที่สอง ผู้นำระดับที่สามแบบตะวันออกคือเรียกผู้นำที่มีน้ำใจ คือนอกจากมีปัญญามีความสามารถแล้วเนี่ย นะครับซึ่งซึ่งลูกน้องพึ่งพาได้เนี่ย ยังเป็นผู้นำที่มีความเมตตากรุณา พูดง่ายๆคือเป็นร่มโพร่มไทร ใครเดือดร้อน ก็สามารถมาพึ่งพาขอความช่วยเหลือ ลูกทีมที่อยู่ร่วมกันก็รู้สึกอบอุ่น มั่นคงนี่คือผู้นำระดับมีน้ำใจนะ ผู้นำระดับที่สี่ครับคือผู้นำที่สร้างคน ผู้นำประเภทนี้เขาบอกว่า เป็นผู้นำที่สนับสนุนให้ลูกน้อง หรือผู้ร่วมงานอย่างเช่นในพรรคการเมืองในกลุ่มการเมืองนั้นเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จได้ คนที่อยู่ในกลุ่มในพรรคการเมืองก็จะเคารพผู้นำชนิดนี้ พูดง่ายๆคือเคารพแบบถวายหัวแบบสุจิตสุใจ เพราะว่าเขาเปิดโอกาสให้บุคคลที่อยู่ในพรรคนั้น ประสบความสำเร็จในชีวิต นะครับนี่คือผู้นำระดับที่สี่ ผู้นำระดับสูงสุดคือสุดยอดแห่งผู้นำ นะครับก็เรียกว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ลักษณะผู้นำที่ยิ่งใหญ่นั้น ยกตัวอย่างเช่นในอดีตนะ จอร์จวอชิงตัน หรือว่าเติ้งเสี่ยวผิง ซึ่งผู้นำระดับที่นี้ เป็นผู้นำที่พูดง่ายคือ ไม่ได้อยากเป็นผู้นำแต่มีความสามารถในการที่จะนำพาองค์กร ที่จะฟันฝ่า วิกฤต ของประเทศได้ ไม่มีกิเลส ไม่มีตัณหา ไม่ปิดบังซ่อนเร้นทุกอย่างพูดด้วยใจจริง นะครับ ไม่ใช่ว่า ปากว่าตาขยิบ ไม่ใช่ว่าปากบอกว่าไม่แต่ใจนั้นต้องการอันนี้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นผู้นำลักษณะผู้นำที่ยิ่งใหญ่เนี่ย จะทำอะไรแบบไม่แอบแฝง โปร่งใสตรวจสอบได้ทุกด้าน ซึ่งผู้นำประเภทนี้ จะเกิดขึ้นมาเพื่อกอบกู้วิกฤตการณ์ของบ้านเมือง เมื่อกอบกู้วิกฤตการณ์เสร็จก็จะถอนตัวไปอย่างเงียบๆเพราะตัวเองเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว หากดูลักษณะผู้นำแบบนี้ ปัจจัยประการที่สี่ ที่อาจารย์สังศิตวิเคราะห์พรรคเพื่อไทยเนี่ย ผู้นำ ที่ก่อตั้งพรรคมาก็คือคุณทักษิณชินวัตร อยู่ในประเภทไหน นะครับท่านท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็มองกันเองกันแต่ที่แน่ๆคือไม่น่าใช่ประเภทระดับสูงสุด นะครับ แต่ปรากฏว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นประเภทหนึ่งระดับล่างสุดจนตั้งถึงระดับสูงสุดเนี่ยจะประเภทไหนก็แล้วแต่ที่เคยมี มันก็ทำให้พรรคไทยรักไทยหรือพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันเนี้ย ในอดีตนั้น มีมี มีความนิยมที่สูงเพราะมีผู้นำ แต่ปัจจุบันนี้ณเวลานี้ พรรคเพื่อไทยเองนะผมขอต่อขยายความจากอาจารย์สังศิตนิ่งว่าแทบทุกพรรคการเมือง ไม่ว่าพรรคเก่าหรือพรรคใหม่ มีปัญหาเรื่องผู้นำ แบบผู้นำแบบตะวันออกเนี่ยนะห้าประการเนี่ยนะ ว่าเข้าลักษณะนั้นบ้างไหม เอาแค่ระดับขั้นแรกเลยเนี่ยขั้นระดับล่างสุดเนี่ยผู้นำที่เก่งและฉลาดเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน เป็นผู้นำที่มีบารมีไหม เป็นผู้นำที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากพอที่จะรวบรวม สมาชิกพลพรรคของพรรคตัวเองนั้น ให้เป็นเอกภาพเดียวกัน ให้เป็นพลังขับเคลื่อนของพรรคการเมือง สนับสนุนแนวทางตัวเองได้ไหม ในกรณีนี้อาจารย์สังศิตฟันธงว่าพรรคเพื่อไทยในเวลานี้ไม่มี นั่นก็หมายความว่า คุณหญิงสุดารัตน์ซึ่งเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคนะไม่ใช่หัวหน้าพรรคนะ อันนี้ก็เป็นแท็กติกของของของพรรคการเมืองป้องกันถูกพรรคถูกยุบพรรคแล้วก็หัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิทางการเมืองก็ให้เป็นประธานยุทธศาสตร์พรรค ก็ดูเหมือนว่าที่พรรคเพื่อไทยวางตัวไว้ให้คุณหญิงสุดารัตน์เป็นผู้นำทางการเมืองเนี่ย และอาจารย์สังศิตวิเคราะห์แบบนี้เนี่ย แต่ก็มีปัญหาท้าทายคุณหญิงสุดารัตน์ใช่หรือเปล่าว่า ผู้นำที่มีบารมี เอาผู้นำทั้งทั้งห้าประเภทนี่แหละ ที่ นักศึกษาปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ศึกษาไว้ของผู้นำภาคตะวันออกเนี่ยมันไม่มีอย่างนั้นใช่ไหม ถ้ามันไม่มี ก็หมายความว่าพรรคต่างๆ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย ก็จะเกิดกลุ่มเกิดก๊ก ที่มีแนวความคิดการบริหารการจัดการที่ยากมากที่ขับเคลื่อนผลักดันได้ แต่ตรงนี้ นะครับ คงไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อไทย อาจจะไปถึงพรรคการเมืองอื่นด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงต่อไป ขณะเดียวกัน ขอบเขต บทบาท และข้อจำกัด ของคำสั่งคสช.เอง อันนี้ผมเพิ่มเติมจากอาจารย์สังศิตนะครับ ก็ต้องให้ความเป็นธรรม กับพรรคการเมืองเขาด้วยนะ เขาหมดโอกาส หมดโอกาสที่จะขับเคลื่อนให้เกิดในสี่ข้อนี้ใช่ไหม เขาไม่มีสี่ข้อนี้ เพราะตัวพรรคเขาทำลายตัวเอง หรือไม่มีสี่ข้อนี้เพราะคำสั่งคสช.ทำให้เขาขับเคลื่อนไม่ได้ นะครับ แล้วเราเราก็คงต้องดูต่อว่า หลังจากมีการประชุม ระหว่างคสช.กกต.กับพรรคการเมืองทุกพรรคในวันที่เจ็ดธันวา ซึ่งผมผมเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่าผมเรียกร้องผ่านรายการนี้ตลอดด้วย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 ความเป็นธรรม ผมบอกว่าอยากให้ปลดล็อกไปเมื่อเราจะเดินเข้าสู่วิถีแห่งประชาธิปไตยแล้วเนี่ย เพื่อสร้างการเมืองเกิดความโปร่งใส บนพื้นฐานกติกาที่กำหนดไว้เนี่ยอย่าไปอย่าไป ล็อกเขามากค่อยๆปลดล็อกแล้วเมื่อถึงเวลาก็ควรจะปลดล็อก อย่าชิงความได้เปรียบเพื่อให้เขาได้ทำงานในสี่ข้อนี้ที่มันขาดหายไปเนี่ย แต่หลังปลดล็อกแล้ว นะครับธันวาคมแล้วจะมีการเลือกตั้งกุมภาพันธ์เนี่ย ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบวันเนี่ยครับ จากธันวามกรากุมภา พรรคการเมืองทุกพรรคโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย คุณจะสร้างยกระดับไอ้สี่ข้อที่อาจารย์สังศิตบอกเป็นจุดอ่อนเนี่ยกลับขึ้นมาได้ไหม ถ้าเขาทำได้ ถ้าเขาทำได้ ผมคิดว่าสิ่งที่อาจารย์สังศิตวิเคราะห์ไว้ตรงนี้ เปลี่ยน และถ้าเผื่อเขาสามารถที่จะประกาศและขับเคลื่อนนโยบายออกมาได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ ผมเคยผมเคยเรียนว่ากรณีที่คุณทักษิณก็บอกว่าโอ้รับรองเขาเลือกตั้งเขาจะถล่มทลายแน่นอน มันก็ซาลงถูกหักล้างไปโดยกลุ่มสสกลุ่มหนึ่งยี่สิบคนออกมาแต่มันกระเทือนจริงป่ะเราไม่รู้ เราต้องรอดูว่า พูดง่ายๆคือ ตามภาษาชาวบ้าน พรรคนี้มีน้ำยาไหม พรรคนี้มีน้ำยาที่จะ แก้ปมปัญหาสี่เรื่องที่อาจารย์สังศิตนี้ ว่าไว้ได้หรือไม่ ถ้าเขาแก้ปมได้การทำโพลใหม่เปลี่ยนแปลงแน่ นะครับการทำโพลใหม่เปลี่ยนแปลงแน่นอน เปลี่ยนแปลงความนิยมแน่นอน แต่จะเปลี่ยนมากหรือเปลี่ยนน้อยก็ขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเหมือนกัน อันนี้เราเรามองกันด้วยความเป็นธรรมไม่ได้หมายความว่าการสำรวจความคิดเห็นการสำรวจโพลเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ย จะจะถือผลวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเป็นตัวชนะเลยมันไม่ใช่อะ การทำโพลการเลือกตั้งจริงๆแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่ง สัปดาห์สุดท้ายก่อนที่ประชาชนจะตัดสินใจใช้สิทธิเลือกตั้งด้วยซ้ำ นะฮะ นอกจากนั้น อาจารย์สังศิตยังไปวิเคราะห์ถึงความนิยมของพลเอกประยุทธ์ ที่บอกว่าคะแนนนิยมส่วนตัวของพลเอกประยุทธ์สำรวจมาสี่หนเนี่ยชนะ สามหน แต่เผอิญในครั้งสุดท้ายเมื่อเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นชนะเยอะมากชนะมาก เราบอกว่าคะแนนนิยมของพรรคที่แพ้มาตลอดแต่กลับมาพลิกชนะ โดยอ้างว่า เนื่องมาจาก นโยบายของรัฐบาลบัตรคนจน นะครับ นโยบายบัตรคนจน นโยบายสวัสดิการอะไรต่างๆทั้งหมด แล้วก็ประกาศออกมาเป็นระลอกลอกเลย นี่ก็ล่าสุดวันสองวันประกาศว่าจะเพิ่มค่าตอบแทนให้แก่อสมที่ทำงานกับประชาชนจากหกร้อยเป็นพันบาท จะออกมาเป็นระยะระยะบอกตรงเนี้ยจะทำให้ความนิยมชมชอบมากขึ้นแต่ เป็นจุดหนึ่งที่ที่ ผมตั้งประเด็นเอาไว้เดี๋ยวจะคงต้องคุยกันว่าสำหรับพรรคพลังประชารัฐเนี่ย คุณแยกออกกันอย่างระหว่างสิ่งที่รัฐบาลทำ กับสิ่งที่พรรคการเมืองคุณเข้าไปอ้าง นะครับ เพราะฉะนั้น อาจารย์สังศิตเองอาจจะ ออฟไซด์ในเชิงความเห็นไปนิดหนึ่งว่า พรรคพลังประชารัฐ จะออกนำพรรคเพื่อไทยแบบทิ้งห่างมาก นะครับ โดยโดย ประมาณว่านโยบายในสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่เนี่ยคือนโยบายของพลังประชารัฐ แล้วก็บอกว่าพลังประชารัฐกำลังจะทำปรากฏการณ์ที่เป็นพายุกวาดเพื่อไทยเป็นพรรคแรกตั้งแต่ เลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยให้เหตุผลว่าพลังประชารัฐมีประชาชนนักคิดให้การสนับสนุนจำนวนมาก พรรคพลังประชารัฐมีแนวโน้มสูงที่จะกลับมาเป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง ผมคิดว่าวิเคราะห์ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ออฟไซด์ในเชิงของความคิดเห็น เกินไปนิดหนึ่งอันนี้ก็ต้องติงกันในฐานะที่คนรู้จักกันเพราะว่าเพราะว่า นักมวยที่ชกฝ่ายเดียวเนี่ย อีกฝ่ายก็ยังไม่ได้ชก ไม่รู้ว่าเขาเขาจะมีหมัดเด็ดหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่การการการรีบวิเคราะห์เกินไปฝ่ายเดียวเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเป็นปมปัญหาที่คนเขามองว่า อาจารย์สังศิตนั้น ลำเอียงหรือเปล่า นะครับแต่ก็อาจารย์สังศิตก็ทิ้งท้ายว่าจากแนวโน้มตรงเนี้ยตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องดูแลตัวเองนะ ต้องมีการป้องกันตัวเองนะ โดยเฉพาะคำกล่าวหาว่ามาจากเผด็จการหรือบุคลิกส่วนตัวรวมทั้งการดิสเครดิตนโยบายอื่นทั้งหมด แต่ว่าถ้าเราดูปรากฏการณ์ต่างๆผมคิดว่าทีมยุทธศาสตร์หรือทีมที่ปรึกษาของพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ย ก็ทำให้พลเอกประยุทธ์นั้นเปลี่ยนท่าทีไปเยอะนะ ลดความกร้าวร้าวลงลดความดุดันลง ลดอารมณ์ฉุนเฉียวลงเข้าไปหาประชาชนมากขึ้นทำตัวแบบสบายๆง่ายๆเป็นขวัญใจแม่ยกเป็นขวัญใจเด็กเป็นขวัญใจนักเรียนเป็นขวัญใจคนหนุ่มสาวมากขึ้นนั่นหมายความว่าทิศทางเนี่ย ลักษณะแบบเนี้ย ถึงแม้ป่าบอกว่ายังนิ่งเฉยไม่สังกัดอะไรแต่ลักษณะแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของผู้นำที่ที่พร้อมที่จะก้าวเข้าไปสู่เวทีทางการเมืองแต่จะก้าวไปแบบไหนผมไม่รู้ นี่คือคือคือประเด็นคือประเด็นที่ ที่ฮือฮามากจากการสำรวจของอาจารย์สังศิต แต่ผลจะเป็นอะไรต่อไปนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเกี่ยวเรื่องของพรรคพลังประชารัฐท่านฟังครับการเมืองเรื่องน่ารู้ หกนาฬิกาสามสิบนาทีเราพักกันสักครู่ครับ